นี่ครับ มันมันครับพี่น้องเปิดดีๆครับ สองสามลูกครับ แฮมมาหน่อยห่างเนาะ มาหน่อยว่านให้เพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง
มีออกหลายมันก็บ่ออกโอ้
มันมัน
ถุงใหญ่เลย
พอดีบ่าวหน่อยว่านอยู่ทั้งผุนบ่าวหน่อยปวดปลาบ้านแล้วแต่มัน ได้ฝูงไงครับนี่ครับ เออครับมันม่วนครับพี่น้องบรรยากาศ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยก็พาพี่น้องมาหว่านแหอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ส่ำหมายเก่าหมายเดิมครับนี่ครับ ลงมาถึงก็บ่าวน้อยก็ได้หว่านเลยนะครับพี่น้องก็บ่ทันได้สวัสดีพี่น้องเนาะครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศการหว่านแหบ่าวน้อยก็หว่านมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ก็บ่ทันได้สวัสดีพี่น้องเนาะเลยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวน้อยในเด้อครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ปลางามๆครับบ่หน่อยเปิดไว้ก่อนเด้อครับนี่เปิดมือนึงครับพี่น้อง ไปครับไปรออีกวันอีกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เพิ่งได เขาฮักบ่ บ่ทันบ่
เออมันออกออกได้เฉยเลย
นี่ มัน
ออกอะไรเนี่ย
มันโอ้ยฝูงนี่ป้าใหญ่ครับ
ขาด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 
นี่ครับ พี่น้องเพิ่นวานคณะบ่าวน้อยนะ นี่ครับ มันหมานอยู่ครับคุณเพิ่นหมาน โอ้มีตัว
เอาทีละทีละเร็วเร็วเร็ว
มีแต่ตัวฮะ มีแต่ตัวใหญ่ครับคุณ เพิ่นหมานครับมันตัวใหญ่วานบ่ทันเหรออ้าย
รัดอยู่ออกเด็ดออกหลายนี่
มันออกออกในขว
ออกเลยเลย
มันออกในขวดหิน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นะครับ
ข้ามไหนอ่ะ
โอ้มีตัวงาม เปิดนี่ตัวงามเนาะ รุ่น
ถุงนี่งาม การบนสามเส้นเดินนี่เนี่ย
งาม รุ่นนี้บ่ผ่านสามเส้นเครื่องดอกนี่
ไอ้ต้องมีอ่ะ เลี้ยงนี่ โอ้ยเนี่ยอาเด้อ แบบนี้
เหียขาดเนี่ย
บ่รอดแล้วบ่รอดแล้ว
นี่ครับ นี่
รอดไหม
ตาสะอ้อนครับพี่ มีแต่ฝูงใหญ่ๆเลยมึง
บ่ ใหญ่เลยใหญ่อยู่นี่
ว้าคุ้มอยู่หรอก
บ่กูมันหลายกว่านี้ได้บ่เงิน
เออ
มันรอดรอก็สั่น
นี่เด้นี่เด้ยังรอดออกต่อย
วัดต้องกันได้
นะ
ลูกแหมันนั่น ลูกแหมันข้าง
ย่านมันเปิดของเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน
แหมันข้างเลยแหมันข้างมันเป็นหุ่น แหมันกอได้ไหม เออ
ครับ
โอ้ของงาน รวบรวบใหญ่รวบรวบรวบ เอาไปตัว
แหแหแหหลุดของข่อยพอดี เออฟูงนี่ นี่ใส่งามๆเลย
รวบเป็นเลยกู
มันมา
โอ้จะได้เว้ย มันบ่เข้าเข้าอยู่เหรอ แม่น
ครับ
โอ้ย มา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 
ไป
โอ้ยเสียดายเนาะ เก็บดีไว้เลยมึง
นี่ครับพี่น้อง
มีออกหลายมันก็บอกโอ้
มันมาน
ถึงไงเลย
พอดีบ่าวหน่อยวานอยู่ทั้งผุ่นบ่าวหน่อยปวดปลาบ้านแล้วแต่มัน ได้ฝูงไงครับนี่ครับ เออครับมันมวนครับพี่น้องบรรยากาศ
โอ้เพราะมัน เข้ามันตื่นหมด
นี่ครับ
ไอ้ตัวมัน
เดี๋ยวบ่าวหน่อยไปจ่อมันครับ
ตัวพ่อมันตื่น
นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นกับวานเปิดเดี่ยวเพื่อนมึง แปดเก่านั่งนี่
หืม โอ้ขึ้น แปดโลแปดโลเจ็ด
แปดโลเจ็ดครับ
เออ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้เปิดดีนะ
เอ อมีเปิดงามๆครับ เดี๋ยวบ่าวหน่อยเดี๋ยวบ่าวหน่อยขอตัวไป มันหมานครับพี่น้อง นี่เหียบ่าวหน่อย โอ้เหียห่างเหียมันห่างเนาะ มันออก เหียมันบ่ผ่านยังว่าเหียมันใหญ่
เขาอยู่
หางมัน เดี๋ยวเราขอเก็บภาพวัน ครับ บรรยากาศหลายแห่งครับนี่แต่ว่าหลอดแหออก นะครับ
บอกว่าไทย
เดี๋ยวมาหน่อยขออะไรก่อน
หลายอย่างครับ
ครับคุณคุณ
ของเดือนครับ
ครับ นะครับเดี๋ยวมาหน่อยขอลืมครับ เปิดนี่ของมาหน่อยเด้อ เออ ยกเบิ้ง เออ นี่ครับ มันครับ พอปลดปลาครับพี่น้อง ฮะ โอ้ ครับ ไปที่ไหนครับงวดนี้หลายของเขาครับพี่น้องนี่ หมานครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศเพิ่นก็ มายามมองกันแล้วครับพี่น้องป้ากับบ่เขาแล้วเพิ่นตื่นแล้วครับพี่น้องป้า ไปครับพี่น้องบ่เนาะส่งสุดท้ายแล้วบ่น้อยขอฝากได้ไหมครับ เออเนาะครับพี่น้องก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องบ่าวน้อยขอฝากได้ไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็เลยต้องกลับเร็วครับนี่เนื่องจากเพิ่นก็มายามมองเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนหนึ่งบ่าวน้อยบ่ได้ถ่ายตอน อันนั้นเด้อครับเพราะว่าแดดร้อนแห้งครับพี่น้องกล้องก็ เกิดความร้อนครับพี่น้องก็บ่สามารถถ่ายตอนหว่านได้ครับก็ได้ถ่ายแต่ตอน ไปเบิ่งปลาในตีนแหเลยเนาะครับพี่น้องขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยครับ ขอขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็สิจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ